สวัสดีค่ะ โชติกาเกือกลำนะคะ วันนี้โชจะมาแนะนำสมุนไพรของคุณหมอเส็งว่านชักมดลูกค่ะ โชเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูก มีเลือดออก เวลาเรานอนกับแฟนแล้วมีเลือดออกแล้วก็คัน เจ็บ เจ็บมากค่ะ เวลานอนกับแฟนนะคะ เพราะว่าช่องคลอดเราแห้งไม่มีน้ำหล่อลื่น ก็เลยอยากจะแนะนำคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเหมือนโชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดประจำเดือน ตกขาว ช่องคลอดไม่กระชับ หน้าอกไม่เต่งตึง ใบหน้าหย่อนยาน ฝ้ากระ ว่านชักมดลูกตัวนี้ของคุณหมอเส็งช่วยคุณผู้หญิงได้จริงๆค่ะ โชทานมาแล้วเห็นผลเลยอยากจะมาแนะนำคุณผู้หญิงที่มีปัญหาเหมือนโชนะคะ อยากให้ทานสูตรนี้มีสมุนไพรถึง 99 ชนิด คุณผู้หญิงไม่ต้องทำรีแพร์ให้เปลืองตังค่ะ แค่ขวดนี้ขวดเดียว คุ้มเกินคุ้มค่ะ ไม่ต้องไปทำรีแพร์ ไม่ต้องไปเข้าคลินิกนะคะ ทานสมุนไพรของคุณหมอเส็งขวดนี้ขวดเดียวนะคะ แล้วก็ท่านคุณผู้หญิงที่แท้งลูกบ่อยนะคะ ต้องการอยากจะมีบุตร ขวดนี้ว่านชักมดลูกช่วยคุณผู้หญิงได้ค่ะ มีปัญหาสอบถามโชว์ได้นะคะ ที่เบอร์ 0993269297 นะคะ หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0933416594 ค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าเราใช้จริงเห็นผล 100% อยากแนะนำให้คุณผู้หญิงที่มีปัญหานะคะ ทานขวดเดียวคุ้มเกินคุ้มค่ะ ขวดเดียวไม่ต้องทานหลายตัวค่ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ อยากให้ทานค่ะ วันนี้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาให้คำแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นต่อค่ะ สวัสดีค่ะ